สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันเรื่องฝึกสมองกับสองมือ ฝึกทักษะการจำเป็นการฝึกกระบวนการคิด ฝึกสมองง่ายๆของเด็กๆค่ะ การดูท่าทางประกอบเพลง ฝึกทำซ้ำๆ เพื่อฝึกการจำของเด็กๆค่ะ เรามาเริ่มฝึกลีลามือไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกลีลามือ ฝึกสมองกันค่ะ ตามไปดูกันเลย
Aku cantik, benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma temenan. Emang lagi tampan, memang lagi aku cantik, benar-benar cantik. Aku cantik, benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma temenan. Emang lagi tampan, memang lagi aku cantik, benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita.
ฝึกลีลามือกันไปแล้ว เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอผลการฝึกกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ